สวัสดีครับ พบกับลุงมนสายเฮงอีกครั้งนะครับ พอดีไม่ได้ทำคลิปมาก็ น่าจะสองวันแล้วเนาะมีแต่ไลฟ์สด ก็พอดีไปเจอคอมเมนต์หนึ่งเข้ามาว่า เอ่อลุงมน มีอะไรกับลุงพลหรือเปล่าประมาณนี้ ประมาณว่าลุงพล ด่าลุงมนหรือลุงมนด่าลุงพล คือ ลุงพลกับลุงมนไม่เคยด่ากันเลยนะครับ เราไม่เคยเกลียดกันนะครับ เราไม่เคยที่จะว่าให้กันเลย ไม่มีเหตุผลกลใดที่เราต้องว่ากันนะครับ คือ ไอ้พวกที่เสี้ยมที่เราจะให้เราทะเลาะกันนะครับอย่าเลยนะครับ อย่ามาเสี้ยมนะ ขอร้องอ่ะอย่ามาเสี้ยม ลุงอยู่ตรงนั้นลุงทำมาหากินของลุง ลุงไม่เคยที่จะไปว่าลุงพลเลย นะลุงพลก็ไม่ได้ว่าลุงมนด้วย คือไม่มีใครว่ากันนะครับ เราไม่ได้ว่ากัน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอันไหนนะครับ เราไม่เคยว่ากันมีแต่ส่วนมากมีแต่หยอกล้อกันเล่นเฮฮาตามภาษา คนทั่วไปมิตรภาพที่ดีทั่วไป ไม่เคยที่จะได้ว่าที่ว่าด่ากันนะขอย้ำนะครับไอ้พวกเสี้ยมนะครับ ตัวเสี้ยมนี่ครับ ระวังดีๆนะครับ แล้วอย่าอย่ามาคอมเมนต์เป็นประเด็นนะว่า ลุงพลด่าลุงมนลุงมนด่าลุงพล อย่างนี้ไม่เอานะครับ คือ มัน ลักษณะอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าจะให้ถ้าจะให้ชัวร์คือ ไปหาคำพูดที่ลุงด่า ลุงพล แล้วก็ไปหาที่คำพูดที่ลุงพลด่าลุงมนแค่นั้นพอ เอาที่ให้มันมีหลักฐานครับ ย้ำนะครับ เราไม่เคยด่ากัน เราไม่เคยทะเลาะกัน เราไม่เคยจะอะไรกันเลย ลุงก็ทำมาหากินลุงอยู่ตรงนั้นนะครับ โอเคนะ ตรงนั้นคือบ้านของลุงนะครับ ที่ทำมาหากินของลุง มันไม่ใช่เหตุผลกลใดที่ลุงต้องไปด่าลุงพลกับป้าแตน เข้าใจนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ แล้วอย่าเสี้ยมนะ ขอร้องอย่าเสี้ยม ถ้าเสี้ยมนะมามาตรงๆมามาตั้งหน้าเลยคอมเมนต์มาหาลุง โทรมาหาลุงเลยเบอร์ลุงก็มี โอเคนะครับ จบนะเคลียร์นะ